สวัสดีครับ เราก็จะมาแกะเหรียญพระราหูนะครับ รุ่นรวยทรัพย์ปีหกห้าของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเฌอกันนะครับ ก็ ปัจจัยที่ที่ได้มาก็เขาจะเอาไปบูรณะอุโบสถนะครับ ของวัดวัดบางค้า ก็ลองมาแกะดูว่าจะได้เนื้ออะไรสองรุ่นนะครับ ได้มาสองรุ่น มา นี่ครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องที่ได้มาของผมได้มาสองลุ้น พระราหูปีหกห้า มาลุ้นแรกกันเลยครับ ก็มีตั้งแต่เนื้อทองคำทองทองแดงเลยนะครับ ลองดูรุ่นแรกกันครับ ขาวมาเลย อันนี้รายการก็จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ลงยาพื้นสีขาว รายการที่หกสิบห้านะครับ นี่ แสงมันก็จะหายหน่อย อย่าลืมอย่าลืมดูลุ้นข้างใต้นะครับ ว่ามีอะไรไหม มับไม่มีอะไร มับไม่มีอะไร นี่กล่องแรกก็เนื้อนวะ ที่ขาวเลขนี่ยังไม่เห็นนะครับ ต้องแกะดู ลุ้นที่สองครับ แบบฟอร์มก็จะอย่างนี้ ดูรุ่นที่สองกัน ยุบโอ้โหลงยาม่วง ลุ้งมาเลยครับนี่เป็นลุ้งลงยาม่วง ได้เนื้อทองทิพย์นะครับ รายการที่แปดสิบห้า เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาม่วง เลขก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมครับ โอเค ก็แกะมาสองลุ้นครับ นี่ ลุงลุงอย่างนี้เลยครับหน้ากากลุงลุงอย่างนี้เลย นี่ลงยาสีม่วงสวยเลยครับ ขอบแดง สองรายการครับแกะได้มา เนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ อันนี้หน้ากากเงินนะครับนี่นวะหน้ากากเงิน ครับงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเด็กบ้านนอกด้วยนะครับ